การแต่งตั้งโยกย้ายทหารคราวนี้ที่สนใจกันมากก็เป็น2หน่วยงานนะครับก็คือที่ กองบัญชาการทหารบกและ กองบัญชาการทหารเรือหรือกองทัพบกและกองทัพเรือครับ ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งผบ.ทบ.นะครับและผบ.ทร.แน่นอนที่สุดปกติเวลาโยกย้าย ทหารขึ้นมาเป็นตำแหน่งสูงสุด นะครับคือ ผู้บัญชาการทหารบกหรือผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ย ส่วนมากก็จะ แต่งตั้งจากลายห้าเสือครับ ลายห้าเสือมีอะไรบ้างครับ นะฮะ มีรอง2ตำแหน่ง มีผู้ช่วย2ตำแหน่ง และมีเสนาธิการนี่เรียกว่าลายห้าเสือพูดง่ายว่าต้องแต่งตั้งจากรองผบ.ทบ.2คนคนใดคนหนึ่งแต่งตั้งจากผู้ช่วยผบ.ทบ.2คนคนใดคนหนึ่งหรือแต่งตั้งจากเสนาธิการ นะฮะ ทบ.คนใดคนหนึ่ง ทหารเรือหรือทหารอากาศก็เหมือนกันอันนี้เรียกว่าแต่งตั้งมาตามลายห้าเสืออันนี้ถือเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ ในแวดวงทหารมาช้านานแล้วครับย้อนหลังกลับไป 40-50 ปีนานมากก็จะแต่งตั้งกันแบบนี้แต่ก็มีบางครั้งนะครับ ที่ไม่ได้แต่งตั้งแบบนี้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เคยตั้งพลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ ซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยู่ในลายห้าเสือผมจำไม่ได้อยู่ในเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยทบเนี่ยนะครับ มาเป็นขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.คราวนี้นะครับโดยปกติถ้าแต่งตั้งตามลายปกติก็คงไม่มีข่าวอะไรแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีข่าวสารปรากฏออกมามากโดยเฉพาะที่ทหารเรือครับ ทหารเรือนั้น มีประเด็นนะครับหลายประเด็น แต่ผมจะยกเอาไว้ก่อนนะครับเอาทหารบกก่อนทหารบกคราวนี้ก็ต้องถือว่ามาตามลายครับ เพราะแต่งตั้งคนเป็นผบ.ทบ.จากเสทบ.ครับ ชื่ออะไรครับชื่อพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ครับเพราะฉะนั้นพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นี่นะครับต้องถือว่าเป็นนายทหารคอแดงซึ่งผ่านการฝึก เรื่องของการเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เคยอยู่ที่ราบ11นะครับเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ที่นั่นแล้วก็มาตามลายเรื่อยๆจนทั้งขึ้นมาเป็นเสทบ.ที่สำคัญที่สุดก็คือพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นี่สนิทสนมกับ บิ๊กแดงครับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์และเป็นทหารที่เรียกว่าสายวงเทวันทหารนี่เขาจะแบ่งกันเป็น2สาย หลักๆนะครับสายวงเทวันกับสายบูรพาพยัคฆ์สายบูรพาพยัคฆ์ก็เช่นลุงป้อมลุงตู่นะครับลุงป๊อกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทหารสายวงเทวันก็อย่างเช่นบิ๊กแดง นะครับหรืออดีตผบ.ทบ.บางท่านนะครับ คราวนี้ปรากฏว่า พลเอกพนานี่นะครับจบปริญญาโทนะที่โอไฮโอนะฮะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องวิศวกรรมระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นี้ก็ต้องถือว่ามาตามลาย และก็มาตามเส้นทาง ของคนที่จะขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.นะเบียดแซงพลเอกธารพงษ์มะละคำหรือบิ๊กหนุ่ยซึ่งเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะครับบิ๊กหนุ่ยก็คงจะต้องไปอยู่ที่อื่นต่อไปนะฮะ แน่นอนที่สุดครับนี่เป็นเรื่องของทบ.นะฮะซึ่งก็ไม่มีอะไรพลิกโผแต่อย่างใดครับ ก็เป็นไปตามที่มีกระแสข่าวออกมาส่วนที่ทหารเรือนะครับปรากฏว่าคนที่ได้รับตำแหน่งผบ.ทร.ก็คือ พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ หรือบิ๊กแมวเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 23 รุ่นเดียวกับผบ.ทร.คนปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาพิเศษทร.นะครับ ที่เป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือผบ.ทร.คนปัจจุบันเนี่ย ต้องการผลักดัน บิ๊กแมวเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือหรือผบ.ทร.ครับ แต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากในแวดวงทหารเรือว่าน่าจะไม่เหมาะสม เพราะบิ๊กแมวเนี่ย ต้องถือว่าไม่ได้จบจากโรงเรียนในเรือเหมือนผู้บัญชาการทหารเรือหลายๆคนที่ผ่านมาตามธรรมเนียมประเพณีนั้น ก็มักจะพิจารณาเลือกเอาคนที่ จบจากโรงเรียนในเรือในประเทศไทย แต่ปรากฏว่าบิ๊กแมวนี่จบโรงเรียนในเรือจากต่างประเทศจากประเทศเยอรมันครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนที่สุด เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ก็กระหึ่มดังกองทัพเรือ ออกมาถึงข้างนอกครับ แม้แต่ในช่วงที่คุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ในขณะนั้นเพราะผบ.ทร.คนปัจจุบันต้องการบิ๊กแมว แต่บางส่วน นะครับในทร.ขณะนั้นต้องการคนอื่นที่จบจากโรงเรียนในเรือ ความคลุกรุ่นในลักษณะนี้ก็มาจนกระทั่งถึง ปัจจุบัน ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย ต้องตัดสินใจ ร่วมกับพลพรรคเพื่อไทยว่าจะเอายังไงกันแน่ จากการแต่งตั้งทั้งผบ.ทบ.และผบ.ทร.ครั้งนี้ก็ชี้เห็นชัดเจนนะครับว่า แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยนั้น ส่งสัญญาณให้สาธารณชนได้เห็นว่า ยังไม่ต้องการที่จะสร้างแรงปะทะใดๆ กับทหารครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งครั้งนี้ ในส่วนของผบ.ทบ.ก็เป็นไปตามลายที่ทางฝ่ายทหารต้องการมาตั้งแต่ต้น ส่วนผบ.ทร.เองก็ตามเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดอาจจะมีความเห็นหลายส่วนในผบ.ในทหารเรือนะครับว่าผบ.ทร.ควรเป็นใครอย่างไร แต่ในเมื่อผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบัน ยืนยันยืนหยัด นะครับที่จะผลักดันให้บิ๊กแมวขึ้นมาเป็นผบ.ทร.
ฝ่ายพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คิดสละตะดีแล้วก็ไม่ไปขัดขวางในเรื่องนั้นสุดท้ายก็ยอมตามที่ผบ.ทร.คนปัจจุบันต้องการ อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าบิ๊กแมวก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือมีความสามารถก็เป็นที่ยอมรับกันในหมู่ทหารเรือ เพียงแต่ว่าการมาเป็นผบ.ทร.นั้น ที่ไม่จบจากโรงเรียนนายเรือก็อาจจะ ผิดไปจากธรรมเนียมประเพณีเดิมๆบ้างแต่ถามว่าเคยมีไหมในอดีตแน่นอนที่สุดก็มีครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตั้ง ทหารครั้งนี้ก็ต้องถือว่าแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทย ยังไม่ต้องการเปิดศึกใดๆกับทหารครับ ทหารต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรในการแต่งตั้ง ก็ ยอมตามที่ทหารต้องการ และแน่นอนที่สุดการยอมครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าแกนนำพรรคเพื่อไทย มั่นใจว่าจะสามารถทำงานประสานความร่วมมือและสามารถ ดึงทหารให้เข้ามาสนับสนุน การเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำรัฐบาลได้ นี่เป็นสัญญาณให้เห็นว่า ความขัดแย้งใดๆระหว่าง รัฐบาลกับทหารไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับว่า หลังจากนี้เป็นต้นไป จะมีอะไรที่ขัดกันในเรื่องของ การวางตัวบุคคลและระดับล่างๆลงไปหรือไม่รวมกระทั่งไปถึง เรื่องของทรัพยากรต่างๆเรื่องของงบประมาณ เรื่องของเงินเงินทองทองจะมีอะไรขัดกันหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปแต่การแต่งตั้งโยกย้ายทหารครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่า ส่งสัญญาณชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยว่า ยังไม่ต้องการสร้างแรงปะทะใดๆกับทหารอย่างแน่นอนครับ